ณชะตา ป้อนพี่น้องครับ เห็นทีท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นต่างเห็นทีท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นต่างกำลังเป็นผู้ห่างหันข้างใส่กันเขาผู้นั้นมีไม่ใจสองตกเป็นร่องแน่นอนคือเจ้าตกเป็นเป้าให้เขาเยียบเขายำคนขึ้นน้ำเป็นอายเอาใจตั้งท่ารอพี่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายจึงรอเท้าให้กลางใจก่อนไปลำลา ยอมรับว่าเคยโกรธเคืองและแค้นกันดาเพราะเจ้าจากลาด้วยการย่ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความชังความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใยเห็นเธอคืนคมความแค้นก็ลาลบไปเห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายซ้ำดา ยังเหลือบ้างด้วยความสงสารน้ำเห็นเจ้าเสียทายังเหลือบ้างด้วยความสงสารน้ำเห็นเจ้าเสียทาภาวนาสมือบ่ถือแกนเขาลังมีแต่ตั้งใจห่วงคนดีปัญหามีขึ้นทาทั้งแก่เขาทำแย่สิคอเป็นคนซอยถึงมีห้อยดอกเปิดอาสาหน่อยสวงหา เมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนะย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรักคืนเมื่อเขาให้เป็นสำรองบ่น้องอย่าฝืนที่เตรียมใจยืนรอคอยน้องคืนอ้อมใจ เตรียมใจซอยหาทางแก่เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมผ้าแพร่เสร็จแก้มยำมดหัวนอนคนจนเตรียมต้อนรับน้องเตรียมห้องเช็ดน้ำตาเสียเวลากับเขามามามาปลูกรักของเราต้นใหม่พี่เตรียมหัวใจ อภัย น้อง ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ คิดถึงคนยโสธรกับคืนที่นอนสิเป็นมาห่วงห่วงเขา บุญบังไฟมาจีบเรา ถ้าหากว่าเขาบ่เป็นอันกินอันนอน ส่วนพระยาแท้เอ่ยของเราเปิดเผยกลางวันแสงแดดร้อนร้อน รักเกิดที่ยโส ธรภาพยังติดตาคิดถึงทุกครานองเอ่ย มาใจเอิญพี่ชายสุมือเขาลือพี่ชายมีใหม่ ใจเอิญพี่ชายสุมือเขาลือพี่ชายมีใหม่ สัญญากับบุญบังไฟว่าหักน้องแค่คนเดียวบ่เลยเลี้ยวสาวอื่นหญิงใดจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้กะละแม่นใส่คอย คิดถึงคนยโสธร คืนนอนไม่เจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ ห่วงเอ่ยนอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ เขาห่วงอีหลีคิดถึงคนยโส จับซ้อนไปสดยังลุยสดแกงไปยังเบือนอีป่าจับซ้อนไปสดยังลุยสดแกงไปยังเบือนอีป่าเขาดังเขามันติดมาที่คุณดอกยาโสธรลมลมอ่อนแทนเคียงทางพียานบังไฟเฮาเดพีนี้ปีคืนนี้ปีนี้ไปหลบสนอยู่ห่มประคามเห็นคนงามงานบุญบังไฟเอาอะไรอยู่หลัง อยู่หลัง ลันนา ขอบคุณค่ะ
ไม่พอแน่ยันแต่พอแน่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เป็นกำลังใจกับพวกเราครับนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายครับขอบคุณท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายนะครับ ขอบคุณชุดปฏิบัติการครับผมรักษาความปลอดภัยคืนนี้ เมื่อแรงทีมงานเปิดทำการแสดงอยู่ที่วัดชัยมงคลครับวัดปราสาทครับตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศครับเปิดทำการแสดงกันอยู่หันเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับมาลัยน้ำใจจากแฟนๆครับเป็นกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสำหรับค่ำคืนนี้ประทับใจแล้วก็ดีใจอย่างสุดซึ้ง เอาช่วงเวลาต่อจากนี้ครับผมผู้อยู่ขอให้ไม่ใช่เด้อกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ เดินทางไปใส่มาใส่กระแก้วขาดปลอดภัย กำลังใจจากแฟนๆคืนนี้ ประทับใจสุดใจครับผมดีใจอย่างสุดซึ้ง เอา ทุกการแสดงครับบนเวทีนี้ขอยุติทำการแสดงทุกศิลปินบนเวทีแห่งนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
สอนพระเอกนะคะเลิศๆน้องโลโก้นะคะปังๆค่ะ
ไปลอยมือบอกว่าแม่
ลูกโลโก้ปังๆนะคะ โลโก้ ปังๆนะลูกนะสุขภาพแข็งแรงค่ะ เลิศมากวันนี้ค่ะ ลูกโลโก้เป็นวันคล้ายวันเกิดลูกโลโก้นะคะบอกว่าเนี่ยค่ะ ขอให้ปังๆร่ำๆรวยๆอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะเด้อ ลูกโลโก้จะได้มีกำลังใจนะคะ
ว้าว
เอามาดูลูกโลโก้นะคะสุดปังนะคะวันคล้ายวันเกิดเมื่อวานเลยค่ะ
ขอบคุณมาลัยวันเกิดครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดน้องโลโก้นะคะทุกคน
จริงๆ เมื่อวานแหละ
เอาเมื่อวานเหรอ
ยี่สิบหก
เมื่อวานเมื่อวานวันนี้ ก็เลยได้กำลังใจนะคะจากแม่ๆนะคะ
มีมีไฟด้วย
โอ้มีไฟด้วยอุ้ย
เลิศค่ะขอให้ปังๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะเด้
โอ
ขอบคุณแม่โฮมนะค้รับ
อลูก ดีใจ
สุดยอด
ขอบคุณ
กับลูกชายนะคะวัน
จริงๆ
พี่ส้มปอกช่องพี่ส้มปอกลำเพลิน
นี้ดีใจกับ
Official แม่โฮมลำเพลิน Official
มาลัยแสนแตกแล้วนะคะทุกคนวันนี้
มาลัยคอกล่องมาแล้ว เพราะว่าข้างหลังนี่ไม้ไม้ไม้เยอะ
ฝากฝากฝากขอบคุณแม่
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ขอบคุณ เอ่อพลังรักโลโก้นะครับ แล้วก็พี่ชายจาก
เออ
ยู เอส เอ ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมที่มอบให้มือนี้เทิงเป็นบัตร
อืม
เทิงเสียงแหบพี่น้อง
ขอให้ปังปังขอให้ปังปังได้ลูกเด้อไปปังปังปังทุกอย่างนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ครับ
สมหวังนะคะเอาขอบคุณมากมายลูกโลโก้ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มอบให้มือนี้วันเกิด ว่ายืมบ่
ไม่ยื้อไม่ยื้อไม่ยื้อ
มันเป็นวันของเรานะคะ
ดีใจเนาะดีใจเนาะอันนี้คือครั้งครั้งแรกไหมที่ได้มาอะไร
ดีใจครับผม ครั้งแรกมาลัยมาลัยครั้งแรกนะครับวัน
ก็ไปเรื่อยๆลูกค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
มาลัยวันเกิดครั้งแรกนะครับผม
แต่ก็เก่งนะคะเพราะว่าน้องเพิ่งเข้ามา
เงค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ครับผมอีกอย่างก็
น้องเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่เดือนอ่ะ สุดยอดเลย
ขอบคุณที่เมตตาครับผม พอเมเอฟ
อืม
ซี
ทำดีได้ดีนะคะทำดีได้ดีค่ะ
ใช่ค่ะทำดีได้ดี ชีวิตทำดีได้ดีนะคะ
ก็ นี่ครับ
สุดปังนะคะสุดปัง
อะไรพ่อ
สุดปังค่ะสุดปังค่ะ
ใช่คอย ป้าด
ลูกชายก็ก็สุดปังนะ
พ่อมาไทยลาแม่
พ่อกูว่าป้าด
คะ
โอ้ยยามหลานบ่ว่าง
เอ้ยพวกเป็นหยัง กี่เดือนแล้วเนี่ย
<laughs>
สองเดือนครับผม
ไอ้สปองมาเป็นปีมันยังไม่ได้ขนาดนี้
เออ ดู
ส้มป๊อกเป็นแสน
ป้าลูกชายคอย
ขอบคุณครับ
โลโก้ ครบรอบสิบแปด
วันนี้ออร่าจับเลยนะคะ
สิบแปดอะไรพ่อเท่าไหร่ลูกไปถึงสมอง
เท่าไหร่
<laughs>
มาแล้ว
เอาขอบคุณมากมายขอให้ลูกโก้มีความ
เดี๋ยวย้อนหลังเดี๋ยวมีย้อนหลังอุ้ย
โอ้ พ่อที่ของหนูไม่เห็นมีย้อนหลังเลย
เอาขอบคุณมากมายนะคะที่นำพบกันไหมค่ะ
ย้อนหลังพูดแล้วนะ